1 2 3 สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิป FAVOTIRE bag กันนะคะก็คือกระเป๋าใบโปรดที่เราสองคนใช้เป็นประจำสำหรับของก้านมีทั้งหมด
Favorite bag ครับ 7ใบครับ
แต่ของเมย์มีทั้งหมด 23 ใบนะคะสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่ใช้บ่อยในช่วงนี้ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่รู้สึกว่าอยากที่จะมาบอกต่อว่า เอ้ยมันน่าสนใจนะ มันดีไซน์แบบโอเคนะ มันแบบน่าไปซื้อต่อนะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่านี่คือส่วนหนึ่งที่จะเอามาพูด เพราะว่าช่วงนี้เมย์ทำบ้านอยู่ แล้วก็จะมีกระเป๋าส่วนหนึ่งที่เมย์หยิบออกมาไม่ได้ ก็เลยจะมารีวิวแค่ในส่วนนี้ก่อนเผื่อถ้าเกิดกระแสตอบรับดีอาจจะมีเป็น EP 2 ในอนาคตได้ แต่ของก้านอาจจะแบบไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วถ้ามีก็มีใบเดียวอะไรเงี้ย <laughs> คือไม่ค่อยได้ซื้อกระเป๋าอะ
ของเมย์จะแบบมีคนส่งมาให้บ่อย แล้วก็ซื้อกระเป๋าบ่อย ด้วยความแบบเป็นผู้หญิง แล้วก็มีน้องๆอะไรก็จะแชร์กระเป๋ากันนะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ก็เลยพาก้านมาด้วยนะคะเผื่อแบบจะลืมหน้าลืมตา คือเขายังมีอยู่ในช่องนี้ แต่อาจจะแบบไม่ค่อยได้ทำแล้วในช่วงนี้เท่าไหร่ก็อนาคตจะมา active มากขึ้นใช่ไหม
มีแผนอยู่
มีแผนโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยว่ามีกระเป๋าอะไรบ้างของเมย์นะคะร้านแรกที่เราจะมาพูดถึงกันเมย์แบ่งเป็นร้านๆไปแล้วกันเนาะเพราะว่าบางร้านเนี่ยมีหลายใบที่เมย์ชอบสำหรับร้านนี้นะคะ ชื่อร้าน amuse.stuff นะคะสำหรับร้านนี้เมย์รีวิวไปหลายรอบแล้วแหละ แล้วก็ใช้บ่อยมากทุกคน อันนี้เขาจะเป็นผ้าของมาริเมโกะนะคะ แล้วเขาก็มาตัดเย็บเป็นรูปทรงประมาณนี้ เขาจะมีหลายไซส์มากๆ แต่อย่างไซส์นี้ที่ของเมย์มีมันจะชื่อว่าลิมิหรืออะไรสักอย่างจะเป็นไซส์ใหญ่สุดของรุ่นนี้นะ เขาจะมีสายมาให้ทั้งหมด 2 เส้นนะคะ จะเป็นสายแบบเงินๆแบบนี้ แต่ว่าแต่ละครั้งที่เมย์ได้อะสายเขาจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ กับอีกสายหนึ่งคือเป็นสายผ้าที่เป็นผ้าลายเดียวกับอันนี้ก็คือได้มา 2 อัน ข้างในเขาจุเยอะมาก อย่างของเมย์ใช้เป็น iPhone 12 เฉยๆนะคะ ก็ใส่เข้าไปได้ประมาณนี้เมย์คิดว่า Pro Max ก็น่าจะใส่ได้มั้งก็จะพอดีแล้วก็ใส่พวกกระเป๋าตังค์ใส่พวกอะไรเงี้ยได้กำลังดีเลย โอเคต่อไปของการ
อันนี้นะครับจะเป็นกระเป๋าจากร้าน On and On BKK ใน IG นะเขาจะมีสองรุ่นป่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะ
สองไซส์อาจจะเป็นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่แล้วแต่ว่าแบบชอบไซส์ไหนจุแค่ไหนอะไรประมาณนี้แต่เมย์ไม่มั่นใจว่ามีหลายสีหรือเปล่า
เออ ใช่ใช่ใช่ มีหลายสี
มีหลายสีละกันเลือกมาเป็นสีนี้นะคะ จะเป็นสีออกเบจๆสีแบบสไตล์พวกเราสองคน
ครับ
จุเยอะไหม
ซึ่งใบนี้ก็มีทั้งหมด3ช่องนะครับมีช่องด้านหลัง1ช่องแล้วก็ช่องด้านหน้าที่เป็นตะข่ายตรงนี้ก็จะแบบเนี้ยก็จะเห็นตรงนี้แล้วก็ช่องตรงกลางสามารถจุได้เยอะอยู่นะโทรศัพท์การก็คือใส่เข้าไปได้
สองอันนี้คือหน้าตาดูคล้ายกันใช่ไหมทุกคนดูดีดีไซน์คือแบบคล้ายกันมากมีไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะตะขอ
ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
เหมือนกันแต่ว่ามันต่างกันตรงนี้นะ ตรงที่เป็นซิปซิปรูดๆแบบนี้กับอันนี้เขาจะไม่เป็นซิปซิปรูดๆแต่เขาจะดีไซน์เป็นแบบ
เป็นพับ
เป็นพับลงมาแล้วก็มีแป๊กๆอยู่ข้างบนตรงนี้ แล้วก็สามารถใส่ของไปได้แบบนี้เลยพอใส่เสร็จปุ๊บก็พับเก็บลงมาถ้าเกิดใครของเยอะแนะนำเป็นอันนี้ดีกว่า
พับเก็บลงมา
แต่อันนี้คือเหมาะกับผู้ชายนะเพราะผู้ชายของมาเยอะอยู่แล้วอะเธอมีอีกไม่ใช่หรอของร้านเนี่ย
ใช่ งั้นก็อันนี้เป็นอีกใบนะครับของร้านนี้เป็นสีดำจริงๆเขาก็มีประมาณ 2-3 สีสีขาวสีดำแล้วก็สีเบจมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อันนี้เธอซื้อที่แฟงปะแฟงที่สยาม
ใช่ใช่ใช่แฟงที่สยาม
อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่5 6 7 8ประมาณนี้มั้ย
เออประมาณเนี้ยไม่ถึง 1,000 อ่ะประมาณนี้แล้วก็
อันนี้เมย์เลือกให้
มี ด้านหน้านะครับ จะมีเป็น
แป๊ก
backpack แล้วก็ใส่ได้นี่ได้เข้ามือได้ทั้งมือเลย แล้วก็ตรงกลาง อันนี้คือจุของได้เยอะมากเยอะมากจริง
จุเยอะมากก้านใช้บ่อยมากทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดกระเป๋าใบไหนใช้อะไรยังไงเดี๋ยวแปะรูปให้ดู
แล้วด้านในก็จะมีแบบเป็นช่องเล็กช่องน้อย1ช่องนะ เอาไว้ใส่แบบพวกเหรียญหรืออะไรก็ตามแต่
วิธีการใช้ของเขาจะใช้ได้2แบบก็คือเป็นสายใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ครอบลงไป
ใช่สะพาย crossbody ไปเลย
กับอีกอันนึงเขาจะมีเป็นที่ถืออย่างเงี้ย
ถือ เล็กๆ
เมย์ว่ามันเท่ดีเนาะ
เอาไอ้สายเข้าไปข้างใน
เอาเชือกใส่เข้าไปข้างใน
มันก็จะกลายเป็นกระเป๋าแบบ
กระเป๋าถือ
เนี่ยอย่างเงี้ย
คูลๆเท่ๆอันนี้ทุกคนน่ารักไหม คนมันคลั่งรักอะเนาะสำหรับร้านต่อมานะคะอันนี้จะเป็นกระเป๋าจากมูจินะคะทุกคนเมย์ว่าหลายๆคนน่าจะมีรุ่นนี้กันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นรุ่นฮิตตอนนี้เลยก้านก็มีใบโปรดเหมือนกันอยู่ใบหนึ่งก็จะเป็นใบนี้นะคะจะเป็นไซส์เดียวกันกับมีอันนี้นะคะส่วนอันนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันแต่เป็นเวอร์ชั่นใหญ่กว่าอันนี้คือมันดีมากทุกคนโดยเฉพาะไซส์นี้อะไซส์นี้คือเป็นไซส์ที่แบบกำลังดีจุของได้กำลังดีมากๆมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าตรงข้างๆเขาสามารถขยายให้มันใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็จุของได้เยอะมากๆมีหลายสีมากๆนะคะเมย์เลือกเป็นสีดำมาส่วนของก้านจะออกเป็นแบบเบจๆเขียวๆอะไรสักอย่างแล้วก็อันนี้ก็คล้ายๆกันแต่จะใหญ่กว่าแต่สำหรับเมย์เมย์มองว่าอันนี้มันเทอะทะไปนิดนึงอะสำหรับเมย์นะแต่ว่าจุของได้เยอะมากแล้วเมย์ก็ใช้บ่อยมากๆทุกคนอันนี้แนะนำเลยสำหรับรุ่นนี้เพราะว่ามันทนมากแล้วก็มันใช้ได้แบบ everyday look มากๆส่วนอีกใบหนึ่งของมูจินะคะที่ชอบมากๆเหมือนกันจะเป็นรุ่นนี้สำหรับรุ่นนี้คือมันมีความแบบดูมีมินิมอลดูแม่บ้านญี่ปุ่นมากๆสำหรับวิธีการใช้งานก็เอาไว้ถือแบบนี้นะคะหรือไม่ก็คล้องแบบนี้แล้วก็แต่งตัวกับพวกแบบสไตล์กระโปรงอะไรประมาณนี้ได้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะมีกระเป๋าเล็กๆข้างหลังมาให้อันนึงประมาณนี้แต่เมย์ชอบสีของเขาทุกคนมันจะมีความแบบเหมือนไหมพรมสลับกับสีดำอะน่ารักดีอันนี้ต่อมานะคะมาเป็นของเมย์อีกบ้างอันนี้ก็ขอข้ามมาแบรนด์นี้ก่อนละกันเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ค่อนข้างมีราคาสำหรับกระเป๋าของเมย์ที่มีอยู่นะตอนนี้ก็คือ Gucci ใบนี้นะคะสำหรับใบนี้คือ Gucci Horsebit 1955 Mini Bag นะคะสำหรับอันนี้ก็ไม่รู้จะอวยยังไงอะคือมันสวยอะทุกคนเห็นปะมันสวยมากๆมีหลายสีแต่มันก็มีข้อเสียหลายอย่างอยู่เหมือนกันก็คือตรงแม่เหล็กข้างหน้าของเขาอะมันเปิดยากมากทุกคน
มันแน่น
มันแน่นอะมันแน่นหนาเกินไปอะแบบเหมือนไม่อยากให้เปิดไม่อยากให้ใช้อะแล้วก็ตรงสายตรงนี้มันก็เสี่ยงต่อการหักง่ายก็ต้องดูแลรักษาดีนิดนึงแต่ความจุของเขาข้างในก็คือจุค่อนข้างเยอะเลยนะแบบสามารถใส่กระเป๋าตังค์แบนๆโทรศัพท์แล้วก็อะไรเล็กๆน้อยๆตามชีวิตประจำวันได้ในระดับหนึ่งถือว่าแนะนำเลยสำหรับใบนี้นะถ้าเกิดใครชอบแบบสไตล์เมย์ต้องชอบใบนี้แน่นอนคือตอนเนี้ยกระเป๋าก้านอะที่เป็น favorite อะมันเหลืออยู่แค่3ใบแต่ของเมย์เหลืออีกเป็นแบบ10กว่าใบงั้นเอาของเมย์ไปก่อนละกันเนาะให้ส่วนหนึ่งแล้วค่อยแบบมาคั่นของก้านสำหรับใบต่อมานะคะจะเป็นใบนี้ใบนี้เป็นหนึ่งในใบที่เมย์ใช้ประจำแบบบ่อยมากๆในช่วงนี้แล้วก็น้องก็ชอบจิกไปใช้บ่อยมากอันนี้จากร้าน
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
Butter Joy Co นะคะแต่ เหมือนเขาจะไม่ได้ทำรุ่นนี้แล้ว แต่วันนั้นเมย์คุยกับที่ร้านเขาบอกว่าเขากำลังหาหนังอยู่เมย์ก็เลยไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะเป็นยังไง ถ้าเกิดทุกคนสังเกตนะคือเมย์ชอบกระเป๋าที่แบบเป็นแป๊กๆแบบนี้ทุกคนเมย์รู้สึกว่ามันมีความน่ารัก มีความวินเทจดี อันนี้เขาก็จะเป็นแป๊กๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชอบตรงที่ว่าอะไหล่ของเขาอ่ะมันเป็นสีเงิน มันน่ารักมากทุกคนเนี่ยเปิดออกมาปุ๊บแล้วก็ข้างในก็จะพบกับ ของที่เพิ่งใช้ไปในวันนี้ คือมันจุเยอะมากๆ เป็นช่องใหญ่ๆช่องนึง แล้วก็ซ้ายกับด้านขวาก็จะมีเป็นช่องเอาไว้ใส่นะคะ ส่วนใบต่อมานะคะ ก็จะเป็นแนวเดียวกับเมื่อกี้เลย ใบนี้จะเป็นของร้าน Iristo เมย์ชอบดีไซน์ของเขามากทุกคนเนี่ยเห็นปะ คือราคาของเขาไม่แพง แล้วก็เป็นดีไซน์ที่สามารถใส่ได้ง่าย ใส่ของได้เยอะ แล้วก็สะพายได้แบบมันชิลอะเวลาใส่แล้วมันดูแบบมันดูเท่ดี ก็เลยชอบ
มันมีความเป็นหนังๆไง
แต่ว่าไม่ใช่หนังแท้นะเนี่ย ส่วนต่อมานะคะสำหรับใบต่อมานี้จะเป็นอีก feel หนึ่งเลยทุกคนสำหรับใบนี้เมย์ใช้แค่ประมาณ2ครั้ง แต่ว่ามันเป็นใบโปรดของเมย์ตรงที่ว่าดีไซน์ของเขาทุกคนคือมันน่ารักมากๆเลย มันมีความแบบน่ารักอะดูดิ
มันเหมือนกุญแจอะ เหมือนปะ
<laughs> พอเธอพูดก็รู้สึกว่าเหมือน แต่มันน่ารักอะเวลาเมย์สะพายมันก็จะแบบสะพายอย่างนี้ หรือไม่ก็ถืออย่างนี้ แล้วก็ข้างในเขาก็จุได้ประมาณนึงเลยนะ มันจะมีความแบบนิ่มๆอะมันเหมาะกับการแบบแต่งตัวแบบดู fluffy อะมันดูแบบน่ารักปุกปุยอะไรประมาณนั้นนะน่ารักน่ารักมากเลยแต่ไม่ค่อยได้ใช้สำหรับกระเป๋าที่ชอบใบต่อมานะคะ จะเป็นมีอะไรข้างในด้วยเฮ้ยเจอแล้ว รีบตามหา เฮ้ยหาตั้งนานอยู่ในนี้นี่เอง อันนี้จะเป็นกระเป๋าของร้านเพื่อนเมย์นะคะ เมย์ไม่มั่นใจว่านางยังทำขายอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเมย์ใช้บ่อยมาก นี่นะคะ จะเป็นทรง bucket แบบเมื่อกี้เลยคล้ายๆกัน แต่อันนี้จะเป็นในรูปแบบของการถักๆนะคะ อันนี้คือเพื่อนเมย์ถักเองทั้งใบนะคะ ทุกคนรวมถึงข้างในเขาก็จะมีเป็นซับๆแบบนี้ให้หูรูดด้วย เขาก็เย็บเองกับมือสำหรับใบนี้เมย์ชอบมาก นางมีหลายสีมากๆนะ แต่เมย์ไม่มั่นใจว่าตอนนี้ยังขายอยู่หรือเปล่า ก็ลองเข้าไปสอบถามก่อนได้ แต่เมย์แนะนำเลย คือมันสะพายแบบมันเป็นความยาวที่กำลังดีทุกคนเนี่ยสะพายอยู่ตรงนี้ใช่ปะมันไม่ได้ติดจักแร้เกินไป หรือว่ามันไม่ได้ยาวจน cross body เกินไป มันจะมีความยาวในระดับที่แบบกำลังล้วงแบบนี้ได้อะ get ปะมันน่ารักสลับเป็นของการบ้าง
ต่อมาของก้านนะครับ จะเป็นใบนี้ อันนี้จะเป็นแบบแนว cross body ปะ
ใช่จะเป็น cross body ที่ปรับสายได้ด้วย
ใช่อันนี้ร้านใน IG นะครับ ชื่อว่าร้าน Freaky Daddy อันนี้ใช้มานานมากๆแล้ว แล้วก็
ไม่เปื้อนเลยอะมันทำความสะอาดไม่ได้เลยนะหนังผ้าแบบนี้ผ้าแคนวาส
ใช่มันจะ แล้วก็จะเป็นแบบแป๊กๆอย่างนี้ แป๊กๆข้างหน้า แล้วก็ข้างในก็จุของได้เยอะนะ ประมาณนี้เลย แล้วก็มีช่องเล็กๆอีกช่องหนึ่ง
มันพอสำหรับผู้ชาย เพราะผู้ชายไม่ได้จุอะไรเยอะอยู่แล้วอะ
ใช่เขาแบบใส่แค่กระเป๋าตังค์โทรศัพท์แล้วก็ลิปนิดหน่อย ซึ่งก้านอะไม่เคยมีกระเป๋าสีประมาณนี้เลยทุกคน ก็ทำให้มันแต่งตัวได้มากขึ้นนะ คือปกติจะชอบใส่กระเป๋าสีดำสีแบบ
สีเข้มๆมันจะไม่มีได้ยังไงวะร้านแรกเธอก็เป็นอย่างนั้นอะ
สีเข้มๆอะไรประมาณเนี้ย มันไม่เหมือนกัน
มันก็คล้ายๆกันอะ
อันนี้มันออกขาวไปเลยอะเข้าใจป่ะ แต่อันนี้มันจะออกแนวแบบเป็นเหลืองๆเบจๆนิดนึง
อ่ะก็ได้อะ
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
สำหรับเมย์นะคะใบต่อมาอันนี้จะเป็นกระเป๋าของ Uniqlo สำหรับใบนี้อ่ะมีหลายคนถามเมย์มาบ่อยมากว่ามันดีไหมเมย์บอกเลยว่ามันดีมากทุกคนอันนี้ราคา390ไม่ก็350 บาทมันจุเยอะมากแต่เมย์ไม่มั่นใจนะว่าสีนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่าอันนี้เวลาใช้อะเมย์ก็จะสะพายแบบนี้ นี่สะพายคาดแบบนี้มันก็จะดูแบบมองเห็นไหม
จริงๆมันคาดอกไม่ใช่เหรอมันเอาไว้คาดอกปะ
มันดูเท่ๆ แล้วแต่เราจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
โอเคได้
สะพายคาดอย่างนี้ก็ได้แต่เมย์สะพายไปข้างหลังแล้วก็เมย์ชอบตรงผ้าของเขาอะมันจะคล้ายๆกับผ้าไนลอนหรืออะไรสักอย่างที่มันลื่นๆอะมันเหมือนแบบกันน้ำแล้วก็เลอะยากนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นสีอ่อนแบบนี้ข้างในจุเยอะมากมากแบบมากๆไม่รู้จะหาอะไรมาอวยอะคือมันมากจริงๆใบนี้คือแนะนำ Uniqlo มีขายทุกคนมีสีแบบส้มดำสีนี้สีอะไรเงี้ยคือมีเยอะมากลองไปดูว่าชอบสีไหนอันนี้คือแนะนำนะส่วนใบต่อมานะคะใบนี้ก็เป็นหนึ่งในใบที่ช่วงหนึ่งใช้บ่อยมากแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่าไม่ได้ไปทะเลเพราะมันเหมาะกับการไปทะเลใบนี้จะมาจากร้าน Sunday After Morning นะคะเมย์ชอบใบนี้มากทุกคนตรงที่ว่ามันเป็นสานๆแบบนี้อะดีไซน์แบบคล้ายๆย่ามแล้วก็ข้างบนจะเป็นหนังแบบหนังเทียมนะมันไม่ใช่หนังแท้แล้วเวลาสะพายมันดูน่ารักดีมันดูเข้ากับวงแขนตรงเนี้ยกำลังดีแล้วก็จุของได้ค่อนข้างเยอะสีอะไรเงี้ยสวยก็คือสีดำตัดกับสีออกเบจๆครีมๆแบบเนี้ยมันน่ารักมากแล้วก็จุของได้เยอะมากๆนะคะข้างในเขาจะเป็นแป๊กๆแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยเหมาะกับการไปทะเลสุดๆเนี่ย summer นี้คือใบนี้ต้องมีจริงๆแต่ไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่าเพราะเมย์ก็ซื้อมานานมากๆแล้วนะคะส่วนต่อมานะคะอันนี้ต้องรีวิวเป็นร้านไปเลยเพราะว่าร้านนี้เมย์ชอบหลายใบมากทุกคนเขาคือแบบที่สุดแห่งร้านกระเป๋าผ้าแล้วมั้ง
อันนี้คือหนึ่งล้าน
อันนี้คือ1ร้านนี่คือร้านเดียวกันก็คือร้าน Homeland Studio นะคะอันนี้คือเขาส่งมาให้เมย์แบบหลายครั้งมากๆแล้วเมย์ก็ชอบกระเป๋าของเขามากๆเมย์ก็จะมาพูดเป็นทีละใบไปเลยนะคะสำหรับใบแรกจะเป็นใบนี้อันนี้เขาจะเป็นกระเป๋าผ้าที่ค่อนข้างใหญ่เลยทุกคนแบบเป็นขนาดที่ดีอะขนาดประมาณเท่านี้แล้วก็เป็นสียีนยีนคือเมย์ไม่เคยมีกระเป๋าผ้าที่เป็นยีนยีนเมย์เลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับเวลาที่เราแต่งลุคที่เป็นแบบใส่ยีนหรือไม่ก็ใส่ชุดที่เป็นสีขาวแล้วมันมาตัดกับสียีนแบบเนี้ยแล้วมันสวยดีแล้วก็เขาตัดเย็บแบบน่ารักอะทุกคนดูดิมันจะมีความแบบเย็บๆแบบนี้อะมันดูทำให้กระเป๋าไม่ดูธรรมดามากเกินไปข้างในก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะคะแล้วก็จุเยอะมากใบนี้ก็คือชอบมากๆทุกคนเวลาแบบใส่อะไรที่เป็นโทนสีขาวโทนสียีนมันก็จะหยิบใบนี้มาตลอดเลยส่วนใบต่อมาที่คล้ายๆกับใบเมื่อกี้นะคะแต่เป็นคนละผ้ากันจะเป็นใบนี้ใบนี้ก็ชอบมากเวลาใส่เสื้อผ้าสีขาวหรือว่าสีแบบยีนๆเมย์ก็หยิบมาใช้จะเป็นผ้าแบบนี้นะคะเนี่ยทุกคนเห็นปะเมย์ชอบผ้าแบบนี้มากๆเลยมันดูแบบน่ารักน่ารักอะแล้วก็ตัดกับโลโก้ของเขานะคะที่เป็นอยู่ข้างล่างตรงนี้เมย์รู้สึกว่ามันน่ารักมากๆเวลาใช้มันดูแบบน่ารักอะสำหรับใบต่อมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าผ้า tote bag เหมือนกันจะเป็นใบนี้นะคะสำหรับใบนี้เมย์ชอบเรื่องการตัดเย็บของเขาคือเขาไม่ได้เป็นตัดเย็บแบบนี้ทุกคนเป็นแบบโล่งๆโล่งๆแบบนี้อะแต่มันจะมีการเย็บมุมทั้งสองข้างข้างๆตรงนี้ทุกคนเวลาที่เราใส่ของไปเยอะๆอะมันจะทำให้กระเป๋าของเรามันดูคล้ายๆหมอนอะเวลาแบบสะพายข้างแบบเนี้ยมันก็จะเพิ่มกิมมิคความน่ารักมากๆใบนี้ก็เป็นหนึ่งใบที่ชอบเหมือนกันส่วนอีก2ใบสำหรับร้านนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นเดียวกันแต่เป็นคนละสี จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสังเกตนะเมย์จะชอบใช้กระเป๋าทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะว่ามันอเนกประสงค์มากทุกคนสามารถใส่เป็นโทรศัพท์ลงไป แล้วก็ใส่กระเป๋าตังค์อะไรเล็กๆน้อยๆสามารถใส่ได้กำลังดีในชีวิตประจำวันมากสำหรับอันนี้ก็จะเป็นลายเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนละสี ข้างในของเขาอ่ะก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าข้างหลังเขาก็จะมีที่เอาไว้ใส่อีกอันหนึ่งตรงนี้ ปกติเมย์จะใส่เป็น iPhone ไว้ตรงนี้ข้างหลัง แล้วก็ข้างในนี้จะเป็นแบบของอื่นๆ ต่อมาตัดมาที่ก้านอีกรอบนะคะ
อ๋อโยนแล้วใช่ไหม <chuckles> เหนื่อย
เพราะว่า เขาพูดจนเหนื่อยแล้ว
โอเคต่อมาของก้านอันนี้ก็จะเป็น cross body เช่นเคยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มันจะเป็น texture ผ้าแบบเหมือนผ้าร่มอะไรอย่างงี้ป่ะ
คล้ายๆผ้าร่ม
ทรงผ้าร่มใช่ แต่ว่าใบเนี้ยก้านซื้อมาจากที่เชียงใหม่ที่มันเป็นช็อปแรบบิทอะไรสักอย่างจำได้ป่ะ เออ นั่นแหละ แล้วเหมือนกับร้านเนี้ยมีใน IG แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาจะไม่ทำแล้ว แล้วก็ตรงสายนะครับ ก็จะคล้ายๆกับใบที่แล้ว
ก็จะเป็นตัวล็อกๆแบบนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบสายคลองแมสอะ
ใช่
feel แบบนั้นใช่ไหม
ทั่วไปทั่วไปใช้บ่อยมากจริงๆ
ก็ใช้ใบนี้บ่อยมาก
แล้วมันจุของได้เยอะมากอะคือข้างในก็จะมีพวกกระเป๋าตังค์ลิปสติกอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะมีแบ่งเป็น2ช่อง
ข้างหน้าก็จะมีซิป1อันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นที่ใส่แบบนี้อีก2อัน ก็คือจุเยอะมาก
ใช่
ทำไมเขาถึงไม่ขายแล้วอะ
นั่นน่ะสิ กระเป๋าผู้ชายมันน้อย เธอต้องเข้าใจด้วยนะเขาก็เออ
เขาเข้าใจคือเขาเป็นคนกระเป๋าเยอะ
นั่นแหละ ใช่
ทั้งซื้อเองแล้วก็ส่งมารีวิว ก็คือเยอะมาก
เออ
แล้วก็ใช้แบบเยอะมาก ก็เลยอาจจะพูดเยอะนิดนึงนะคะ
อืม
ต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในใบที่ใช้ประจำของเมย์ เมย์ว่าหลายๆคนถามบ่อยมากก็คือใบนี้ ใบนี้จะเป็นของ Charles & Keith นะคะสำหรับรุ่นนี้ไม่มั่นใจว่ามีขายอยู่ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีขายแล้ว แล้วอยู่ดีๆเขาก็ restock กลับมาขายอีก แต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่ามีอีกไหมนะสำหรับใบนี้คือใบที่เมย์ recommend ที่สุดในบรรดาทุกใบ เพราะมันอเนกประสงค์มากทุกคน ตรงข้างหน้าของเขานะคะ คือเปิดออกมาได้ มันจะเป็นแป๊กๆแบบนี้ใช่ปะแล้วก็สามารถใส่ iPhone ลงไป น่าจะแบบ Mac ไม่น่าได้อะพวก Mac อะไม่ได้อันนี้คือ
อันนี้คือสุดแล้วว่า12เนี่ย
12 ใส่ได้กำลังดี แล้วก็ตรงข้างหลังของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้ มันคือกระเป๋าตังค์ทุกคน คือมันมีที่เอาไว้ใส่บัตรเยอะมาก แล้วก็สามารถใส่แบงค์ข้างบนตรงนี้ได้ แล้วก็ข้างหลังนี่มีช่องใส่เหรียญทุกคน คือมันอเนกประสงค์มากๆเลยสำหรับอันนี้คือถ้าเกิดจะออกจากบ้านในวันสบายๆเนี่ยพกอันเดียวอยู่ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็จะคล้ายๆกับใบเมื่อกี้ แต่ว่าจะเป็นแบบคนละรูปแบบกันนิดนึง อันนี้จากร้าน Neck Bag นะคะ ใบนี้ก็เป็นใบที่ใช้บ่อยเหมือนกัน เพราะว่าใบที่แล้วมันเป็นสีดำใช่ปะแต่ใบนี้เป็นสีขาว เมย์ก็เลยจะสลับกันใช้ในวันที่แบบแต่งตัวแบบคนละรูปแบบกันสำหรับใบนี้คือเมย์ชอบมาก คือเขามีให้เลือกหลายสีมากๆ แต่เมย์เลือกเป็นสีขาวมานะคะแล้วก็ที่ชอบอะเพราะมันเป็นสีขาวตัดกับตรงนี้ที่มันเป็นคล้ายๆแบบผ้าแคนวาสอะทุกคนผ้าดิบๆอะไรประมาณนี้มันก็ทำให้มันดูวินเทจดูมีความเนื้อๆนิดนึงอันนี้เมย์รู้สึกเองนะแล้วก็ข้างหลังเขาจะเป็นช่องเอาไว้ใส่บัตรได้แล้วก็ตรงนี้สามารถใส่เป็นมือถือเข้าไปได้นะคะเมย์คิดว่า Pro Max น่าจะใส่ได้นะคะนี่ iPhone 12 ก็ใส่กำลังพอดีแต่ Pro Max น่าจะเลยขึ้นมานิดนึงไม่น่าจะแบบทิ้งกันมากเท่าไหร่แต่อันนี้อ่ะมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นสีขาวเนาะคือเขาว่าดูดสีพวกแบบกางเกงที่เป็นสีดำที่เป็นยีนอะไรเงี้ยระดับหนึ่งเลยเมย์เลยแนะนำว่าต้องใช้อย่างระมัดระวังนิดนึงสำหรับสีขาวนะแต่ถ้าเกิดเป็นสีอื่นอาจจะ ไม่ดูดหรือเปล่านี้ไม่รู้แต่เมย์ชอบมากใบนี้ ส่วนใบต่อมานะคะ จะเป็นใบนี้ ใบนี้น่ารักมาก ใบนี้คือเพิ่งได้มาไม่ถึงเดือนนะคะ จากร้าน u.cotton นะคะสำหรับใบนี้เมย์ชอบเรื่องดีไซน์ในการตัดเย็บของเขา ทุกคนเห็นปะว่าตรงปากกระเป๋าเขาจะเย็บเป็นแบบยางยืดอย่างเงี้ย
เหมือนกางเกงเลย
มันคล้ายๆกางเกงแล้วมันน่ารักอะมันดูแบบทอฟฟี่หรอหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะเวลาสะพายแล้วมันดูน่ารักดีอะทุกคนแล้วก็สามารถจุของได้เยอะมากเหมือนเขาจะมีแบบสีนี้แล้วก็สีอะไรอีกสักอย่างอะแต่เมย์รู้สึกว่ามันน่ารักมากๆทุกคนสำหรับใบนี้นะส่วนใบต่อมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าผ้าเหมือนกันสำหรับอันนี้จะเป็นจากร้านปลายฟ้า .postcard นะคะร้านนี้เขาจะดังเกี่ยวกับเรื่องแบบ stationery ที่เป็นลายขนมปังมีแบบ gift box ที่เป็นลายขนมปังประมาณนี้เขาก็เลยออกแบบกระเป๋าให้เป็นลายขนมปังแบบนี้เหมือนกันนะคะเมย์มีทั้งหมด2สีก็คือสีเขียวกับสีนี้ส่วนตัวแล้วเมย์รู้สึกว่าเมย์เข้ากับสีนี้มากกว่าก็เลยใช้บ่อยที่เมย์ใช้บ่อยเป็นเพราะว่าขนาดของกระเป๋าเขาอะมันค่อนข้างใหญ่มากนี่ใหญ่มากอย่างเวลาเมย์จะไปถ่ายงานข้างนอกหรือว่าจะพกของไปเยอะๆเมย์ใช้เป็นใบนี้เวลาพกของเพราะมันแบบมันกว้างแล้วก็แบบจุของได้เยอะมากๆนะคะแล้วก็เรื่องทรงเรื่องดีไซน์อย่างเงี้ยมันกำลังดีเวลาสะพายมันก็ดูแบบดูกำลังพอดีกับตัวเมย์นะคะมันไม่ดูใหญ่มากเกินไปส่วนอีกใบหนึ่งนะคะก็ขนาดคล้ายๆกันก็คือใบนี้สำหรับใบนี้ก็เป็นหนึ่งในใบที่เมย์แนะนำมากๆนะคะทุกคนเพราะเมย์ไม่เคยมีกระเป๋าที่เป็นสีขาวแบบนี้แล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบนี้ทำให้ว่าเวลาลุคไหนที่เมย์ใส่เป็นแบบโทนขาวดำอะเมย์จะหยิบใบนี้มาใช้นะคะเพราะว่ามันแบบมัน match กันมากๆแล้วก็เรื่องฟอนต์เรื่องการสกรีนอะไรเงี้ยคือเขาดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีข้างหลังเขาก็จะมีเป็นชื่อร้านของเขานะคะก็คือชื่อร้านนี้แล้วก็ตรงปากกระเป๋าเขาก็จะมีเป็นตัว back มาให้แล้วก็เป็นโล่งๆแบบนี้แต่ข้อเสียก็คือด้วยความเป็นสีขาวอะมันอาจจะเลอะง่ายนิดนึงแต่เท่าที่เมย์ใช้มาเมย์ก็ยังไม่เลอะเท่าไหร่เลยนะมาใบสุดท้ายและสลับกับของการนิดนึง
เนี่ยครับใบนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างอย่างนี้
ใบนี้คือถึงแม้ว่าดูเก่าอะแต่ที่มาคือจากเกาหลี
ประมาณกี่ปีแล้วอ่ะ6
ตั้งแต่ปี 2019 ก็ตั้งแต่ก่อนโควิดอะ
ปี
3-4 ปีก็คือใช้บ่อยมาก
3-4 ปีแล้ว ใช่ คือถ้าสมมติชอบมันก็จะใช้ยาวๆใช้จนแบบเก่า ตอนแรกคือมันจะเป็นสีดำที่เข้มกว่านี้นะ อันนี้จะซักจนแบบมันเริ่มซีดแล้วอ่ะ
มันซีดมันดูเก่ามาก
เออ ซึ่งกิมมิคในความเท่ของมันก็จะอยู่ตรงประมาณตรงเนี้ยครับ ที่มันจะเป็นเหมือนห่วง
ที่คล้องลงมาแล้วเขาก็จะมีเป็นสกรีนคำแบบนี้นะคะมันก็เลยดูเท่ๆทุกคน
เออที่คล้องลงมาแล้วก็ อือฮึ ใช่แล้วก็จะมีกระเป๋าด้านหน้าเล็กๆใส่ของได้อีก แล้วก็ด้านในก็คือจุของได้เยอะมาก ซึ่งปกติแล้วก้านก็ไม่ได้ใส่ของเยอะอยู่แล้วครับ ก็สะพายแบบนี้มันเท่ๆสะพายข้างๆแล้วก็จะมี
เอาจริงปะดีไซน์เนี่ยคือธรรมดามาก
อืม
แต่พอมามีตรงนี้
ใช่ใช่
แล้วก็ตรงนี้มันเลยทำให้ดูเท่มากขึ้นแต่ราคานี้คือเอาเรื่องนะใบเนี่ย
ใช่ เท่าไหร่นะตอนนั้น
เกือบพันมั้งนะคะ
เอ๊ะ ที่เอแลนด์ป่ะ
เอแลนด์ก็หมดไปแล้วสำหรับใบสุดท้ายของก้านต่อมาใบสุดท้ายของเมย์นะคะใบนี้ก็ recommend เหมือนกันใช้บ่อยเหมือนกันแต่มันแบบ มันต้องมีโอกาสในการใช้ก็คือใบนี้ทุกคนใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ในกล้องดูเหมือนเล็กนะ แต่ความจริงคือใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่มากใหญ่มากจริงๆสำหรับใบนี้นะคะที่ชอบมากเลยก็คือเทคตรงข้างหน้าของเขาอะเขาเมย์รู้สึกว่าเขาอะเลือกฟอนต์เลือกสีได้สวยดี แล้วก็ข้างหลังเขาก็จะมีเป็นชื่อร้านของเขาเหมือนกันนะคะ ก็คือ Have a good bag อยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้วยความที่กระเป๋าของเขาใหญ่อะเขาเลยดีไซน์สายของเขาให้มันมีความหนาในระดับหนึ่ง มันทำให้เวลาจุของไปเยอะๆ มันจะแบบถ่ายเทเรื่องน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็กระเป๋าใบนี้ข้างในค่อนข้างแบบฟังก์ชันค่อนข้างเยอะมากเดี๋ยวจะมาบอกทีละอัน ตรงข้างๆฝั่งนี้เขาจะมีที่ไว้ใส่แบบแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ แล้วก็ตรงข้างๆฝั่งนี้เขาจะมีเป็นที่ไว้ใส่ปากกาได้ทุกคน แล้วก็ตรงข้างหน้ากับข้างหลัง ก็จะเป็นช่องเอาไว้แยกออกมาแบบนี้ได้ แต่กิมมิคที่สำคัญตรงหนึ่งที่เขาดีไซน์ก็คือเขาดีไซน์เป็นแบบนี้ทุกคน มันจะมีเป็นแป๊กๆแบบนี้ สามารถติดแบบนี้เพื่อกันของตกได้ เท่ากับว่าตรงนี้เราสามารถใส่เป็นคอมพิวเตอร์ได้ คือใบนี้มันอเนกประสงค์มากๆทุกคน แต่เมย์ไม่มั่นใจว่าเขายังขายอยู่ไหม เพราะวันนั้นเมย์เคยเข้าไปดูแล้วแบบเขาไม่ได้ active แล้วอะใบนี้คือแนะนำนะสำหรับใครที่กำลังหากระเป๋าที่เอาไว้แบบใส่ของเยอะมากๆ หรือว่าจะใส่เสื้อผ้าไปนอนค้างต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ก็คือก็ได้สำหรับใบนี้ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าที่เป็น favorite bag ของเราทั้งสองคนสำหรับคลิปนี้มันอาจจะแบบงงๆ และดูแบบเมย์พูดเหนื่อยๆนิดนึง คือมันเยอะมาก แล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายทุกคน มันก็เลยแบบเหนื่อย ดูเหนื่อยนิดนึงนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะคลิปนี้ แล้วก็ถ้าเกิดชอบใบไหนก็ลองไปซื้อตามได้นะ เดี๋ยวเมย์จะขึ้นเป็นชื่อร้านสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย